หน้านี้พี่หนุ่ม ศรรามจะออกมาประกาศชัดเจนนะคะว่าไม่มีทางหวนกลับไปคืนดีกับอดีตภรรยาคุณติ๊กอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าล่าสุดเขาพากันไปเจอหน้ากันแล้วเรียบร้อยพาน้องวีจิไปเจอหน้าคุณแม่แล้วนะคะคือสถานะความเป็นพ่อเป็นแม่กับน้องวีจิเนี่ยยังคงเหมือนเดิมเห็นได้จากล่าสุดพี่หนุ่มพาลูกไปเจอหน้าแม่อีกครั้งแถมยังรับหน้าที่เป็นช่างภาพจำเป็นด้วยเอาพาคุณผู้ชมไปดูภาพกันหน่อยจ้า
นี่ให้แม่จ๋าถือให้ดิแม่จ๋าถือแม่จ๋าถือแม่จ๋าถือน้ำให้หน่อย อ่ะ
ในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้ยินเสียงของพี่หนุ่ม ศรรามเป็นระยะนะบอกว่าจะเป็นคนถ่ายคลิปให้แล้วก็เรียกอดีตภรรยาว่าแม่จ๋าเหมือนเดิมแต่ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าแม้จะมีเสียงเชียร์อยากให้กลับมาเป็นครอบครัวแบบอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาพี่หนุ่มก็ย้ำชัดนะคะว่าไม่สามารถกลับมาเป็นสามีภรรยากันได้ แต่พี่หนุ่มก็ไม่เคยคิดกีดกันคุณติ๊กกับลูกและทั้งสองคนจะทำหน้าที่พ่อและแม่ให้น้องวีจิอย่างดีที่สุดค่ะ ส่วนข่าวลือที่ว่าน้ำฝนทวีพรอดีตคนสนิทของพี่หนุ่ม ศรรามพอรู้ว่าพี่หนุ่มโสดปุ๊บเธอก็เข้ามาดามใจปั๊บเรื่องนี้นักข่าวไปจ่อไมค์ถามน้ำฝนมาแล้วนะคะเธอบอกว่าตอนนี้ก็คุยกันคุยแบบพี่น้องส่งกำลังใจให้กันเท่านั้นยอมรับว่าเข็ดกับหนุ่มในวงการแต่กับพี่หนุ่มเธอไม่ฟันธงนะคะแต่บอกให้เป็นเรื่องของอนาคตกันดีกว่าจ้า
ก็ต้องรู้สึกดีต่อกันอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
จะมีโอกาสไฟคลุกอะไรขึ้นมาไหมคะไฟเก่า
ไม่รู้ค่ะเป็นเรื่องของอนาคตพี่เขาโสดมันก็สิทธิ์ของพี่เขาที่จะคุยกับใครอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมามีแอบเสียดายไหมว่าแบบเสียดายเวลาเอ๊ะทำไมตอนนั้นเป็นเราอาจจะไม่เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เสียดายเลยค่ะ ข้างบนเขากำหนดมาแบบนี้แล้ว แล้วก็ดำเนินใช้ชีวิตต่อไป
แล้วตอนนี้สถานะเรากับพี่หนุ่มเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันในวงการค่ะใช่ค่ะ
ขยับพัฒนาได้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะเป็นเรื่องของอนาคต
เฮ้ยเป็นไงตอบไม่เต็มปากไม่เต็มคำนะ
อืม ตอบกักกักเนาะ
ก็อาจจะมีลุ้นได้ในอนาคตใครจะไปรู้เนาะ
ไปถามพี่หนุ่มดีกว่าน่าจะคนละม้วนนะ